แต่นี่คือประเพณีของจังหวัดสุพรรณบุรีที่เราสืบทอดกันมา รวมถึงการแสดงแต่ละชุดซึ่งผมเข้าใจดีว่าในการจัดงานแต่ละครั้ง มีการซักซ้อม
ในนามคณะกรรมการจัดงานประเพณีทิ้งกระจาดจังหวัด
พุ่งลงมา เปิดแล้วครับ เพิ่มพูนบารมีทิ้งกระจับ เก้าถึงยี่สิบเอ็ด สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีคุณ นำหน้าริ้วขบวนความเป็นมงคลให้ทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดนี้ทุกท่านเข้าสู่เขตเทศบาลสุพรรณบุรี เคลื่อนตัวแล้วครับ แสดงในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีด้วยนะครับ เมื่อเช้านี้ก่อนมีพิธีเปิดนะครับนี่ครับ จะมีวง บานแต่งตัวสวยแล้วสวยงามมากนะ นี่ก็สุพรรณบุรีได้ทุกฤดูกาล
ร่ำรวยร่ำรวยนะครับค้าขายร่ำรวยครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าขอให้เซ็งลิกขายดีขายดีนะครับ แข็งแรงครับขอบคุณครับ
ให้โชคดีร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ให้ให้ร่ำรวยเฮงๆนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงมันเป็นยืนนะ
ขอเรียนเชิญนะคะ ต้อนรับนะคะสำหรับทางด้านของนะคะ ท่านอธิการคุณวัชรกิจวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะรวมถึงนะคะ
ครับ ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ